โอ้โห ร้านรวงไม่อยู่เลยเนี่ย
โอ้ย
ไปไหนมาเนี่ย
ช่วงนี้แม่งต้องหาอาชีพรายได้เสริมส่งแก๊ปมาดิ
แล้วอะไรมาส่งเนี่ย
เดี๋ยว นี่ไง จัดไป
พี่แล้วคันนี้ขายไปเนี่ย
อาร์ วัน เอ็ม ห้าแสนเก้า
ห้าแสนเก้า
เออถูกที่สุดในตลาดเลย
หน้าร้านเท่าไรขายหน้าร้านเท่าไรขายหน้าร้านเท่าไร
หกแสนสามเอาไปเลยวิ่งแก๊ปได้นะครับ
พาดูหน่อยพาดูหน่อย
นี่สวยๆเลยนะครับราคาเล้าใจนะ นี่เลย อาร์ วัน เอ็ม คาร์บอนทั้งคันนะครับ ราคาเอาไปเลยห้าแสนเก้านะครับ
แถมกล้องมาเนี่ย
แถมกล่องไปเรื่อยกล่องแก๊ปกล่องเท่าไหร่นะ
กล้องสามพัน
สี่ร้อยนะ
อ๋อแถมไปเลย
กล่องละสี่ร้อยกล่องแก๊ป
อ๋อทำมาหากินได้อีกต่างหากแล้ว
เออทำมาหากินได้ด้วยเห็นไหมเราขับรถเราต้องมีเอ่อเอารถที่ไว้ใช้งานได้ด้วยนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้ราคาเร้าใจนะเดี๋ยวตาให้ฟังเลย
อ๋อ
นี่ เร้าใจเลยนะห้าแสนเก้าโทรมาเลย
เท่าไหร่นะอีกทีนึง
ห้าแสนเก้า ศูนย์หกสาม หนึ่งเก้าห้า สามห้าหกสองร้าน เอ็ม เอ Bike